เทศบาลตำบลสตึกเล็งเห็นถึงการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การระงับอัคคีภัย ในกรณีเกิดเหตุไฟไหม้ เจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์ รถบรรทุกน้ำ จะต้องเข้าไปดับเพลิงในจุดเกิดเหตุได้อย่างทันที และต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักสำคัญ ยิ่งถ้าเป็นไฟไหม้ในเขตพื้นที่ชุมชน หรือชุมชนแออัด ก็ต้องควบคู่มากับความรวดเร็ว การเข้าถึงพื้นที่ได้โดยง่าย ผู้บริหารสภาเทศบาลได้ให้ความสำคัญของเทศบาลตำบลสตึก ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในท้องถิ่นของตนเอง และพัฒนาขีดความสามารถการเผชิญเหตุ และให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยหลังสถานการณ์ยุติลง เทศบาลตำบลสตึกได้ทำการบำรุงซ่อมแซมรถดับเพลิงจำนวน 3 คัน จากสภาพที่ชำรุดใช้งานไม่ได้ ให้สามารถกลับมาใช้งานได้ปกติ และมีศักยภาพสูงกว่าเดิม ยกระดับความพร้อมในการออกปฏิบัติการ คันที่ 1 รถดับเพลิงแรงดันสูง พร้อมอุปกรณ์กู้ภัย ไฟส่องสว่าง บรรทุกน้ำได้ 12,000 ลิตร คันที่ 2 รถดับเพลิงสนับสนุน บรรทุกน้ำได้ 10,000 ลิตร คันที่ 3 รถดับเพลิงสนับสนุน บรรทุกน้ำได้ 10,000 ลิตร และคันที่ 4 รถดับเพลิงแรงดันสูง บรรทุกน้ำได้ 6,000 ลิตร